สวัสดียามเช้าครับ ป๊าด พี่น้องเอ้ย น้ำเต็มสระเลยครับนู่น นู่นอีกนู่น ฝนตกครับดูครับน้ำนองเลยครับทางรถวิ่งนี่ก็น้ำเต็มเลย เออ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกน้ำซิ่งครับผม โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่กับจานเราครับ โอ้ ฟ้ายังไม่เปิดเลย อ่า โอ้ หมอตาล น่าจะมานอนเป็นเพื่อนพี่เราครับนี่ อยู่ในเต็นท์นู่น อู้อู้อู้ เต็นท์ขยับแล้วอู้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  น้ำนองเลยครับสระ สูบบอกนะพี่เหลา บอก เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นครับ น้ำนองทองตะลิงเลย ฝนตกเอ่อทั้งวันทั้งคืนครับ น้ำสูบออกไปแล้วก็ ยังอันนี้อยู่ ฝนมาทีเดียวเลย เออ ถ้าแดดไม่ออกนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น น้ำไหลมาฝั่งนู้นเต็มเลย ปั๊มลม ป๊าดดูน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำเยอะเหมือนเดิมครับ นี่แหละหน้าฝนทำงานลำบากครับ อู้ ยังอึ่งร้องเลย เงียบ นู่นครับ น้ำเต็มเลย ปอด ให้ตายสิโรบิน ดูครับ น้ำเต็มเลย ให้ตายสิ น้ำนองเลยครับ ฟ้าก็ เริ่มเปิดหน่อยๆแล้วครับนี่ อู้ ลำบากเลยตอนนี้ครับน้ำเต็มเลย เยอะเหมือนกันได้น้ำตรงนั้นอ่ะไม่ใช่น้อยได้นี่ อันนี้เราสูบออกมาก็เหลือเหมือนเดิมครับฝนตกมา น้ำเต็มสระเลย สงสัยว่าน้ำไหลมาฝั่งนู้นแหละล้นครับมาทางนู้นแหละคิดว่านะ เพราะตรงนู้นมันมีท่อเนาะ ตรงนั้นก็เป็นคลองครับคลองน้ำตรงนู้น ตายแล้วสระเรา สระทีมงาน นองไปด้วยน้ำเลย งานนี้ งานยากเลยครับแบบนี้ ต้องสูบน้ำออกซะแล้ว ดีนะเอาสูบมาตั้งไว้ครับ น้ำนองท้องตะลิ่งเลย เหล่าน้อยก็อยู่คนเดียวครับ อู้ มาไม้ไหม ขึ้นสูงแล้ว วันนี้ก็ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับเริ่มอันนี้แล้ว โอ้พอเถอะฝนเลย มันยากเลยนี่ <laughs> เขาบอกว่าพายุมันเข้าหรือเปล่าเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนทั้งวันเลยครับคืนก่อนแต่เมื่อคืนนี้ไม่ตก ดูทรงก็น่าจะไม่ได้วิ่งงานออกแบบนี้ ต้องสูบน้ำออกแล้ว น้ำเต็มเลย โอ้หล่อลูกใครติดนี่
เนี่ย
อืม
รถเก๋งเลย
รถเก๋งใคร
รถเก๋งไอ้สีดำมันนะ
อืม
ที่พี่อาขับ
ฝนตกก็ลำบาก อ๋อแกมานอนนี่ไงพี่อ้ำ กลับแล้วเหรอ กลับไปกรุงเทพนะ
ไม่รู้
ตลอด ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วเริ่มเห็นเมฆเริ่มออกแล้วครับ ให้ตายเถอะโรบิน จานเราไปเข้าห้องน้ำครับ น้ำนองทองตลิ่ง น้ำไม่ใช่น้อยด้วยนี่ น้ำเต็มเลย อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ